สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Oh My shit นะคะ เรื่องขี้ขี้ของฉัน พวกเราทำเกี่ยวกับปุ๋ยของมูลคนเพื่อที่จะนำปุ๋ยอันเนี้ยค่ะ ไปพัฒนาสภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น โดยที่ปุ๋ยเราอ่ะปัญหาเรามาจากคือหนึ่งเราเคยเจอข่าวที่แบบว่าเฮ้ยคุณแบบมีมูลคนไปทิ้งเรี่ยราดกับปัญหาที่สองก็คือ เราพบว่าเกษตรกรนั้นอะได้ใช้ปุ๋ยเคมีที่ราคาแพงเกินไปตกกระสอบละ สี่ร้อย บาทค่ะ ซึ่งราคาปุ๋ยอินทรีย์ที่ขายทั่วไปอ่ะก็ราคาประมาณ สองร้อย บาท ซึ่งมันก็ยังคงแพงอยู่สำหรับเขา เพราะว่าในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ไปเทียบเท่าให้เท่าเคมีนั้นอะ ราคาถูกกว่าก็จริง แต่ว่าเราต้องใช้ปริมาณที่มากกว่า เราก็เลยมองตรงนี้ว่า เอ๊ะทำไมปุ๋ยมูลหมูมูลไก่พวกเนี้ยมันมาทำเป็นปุ๋ยได้ แล้วทำไมมูลคนมันจึงทำไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยมองตรงนี้ว่า เออ มูลคนมันล้นโลก เราก็เลยเอามูลคนอะมาพัฒนาให้เป็นปุ๋ย ซึ่ง เค พี ไอ ของเราก็คือเราจะพัฒนาให้ดีกว่าปุ๋ยมูลหมูมูลไก่ค่ะ เพื่อที่ตรงนี้จะเป็นจุดขายของเรา จุดเด่นของเราคืออะไร จุดเด่นของเราก็คือการที่เราใช้มูลคนเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ มันไม่มีใครทำในรูปแบบธุรกิจ ถามว่าภาครัฐมีทำไหม มีค่ะ เช่น วัดสวนแก้ว เทศบาลนนทบุรี หรือว่าโรงขยะอ่อนนุชเป็นต้น เราดีกว่ายังไงคะ คือว่าเราอ่ะจะทำให้มันปลอดภัยโดยที่เราไปดูงานตามที่ต่างๆมาเงี้ยค่ะ แบบที่อื่นอ่ะเขาจะไม่คำนึงถึงว่าปุ๋ยที่ออกมาจะมีเชื้อโรค มีอีโคไล มีอะไรอย่างนี้ไหม แต่ว่าเราได้ไปแบบศึกษากับคณะวิทย์จุฬาแล้วก็ทำงานควบคู่กันนะคะ ให้เขาคอยควบคุมคุณภาพให้ แล้วเราก็จะพัฒนาปุ๋ยให้ถูกใจเกษตรกรมากขึ้น คือเราจะลงไปคุยกับเกษตรกรตามพื้นที่ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเรามีหมู่บ้านเกษตรกรที่มี partner คือชมรมที่รู้จักกันอะติดต่อไว้อยู่แล้ว ซึ่งซึ่งเกษตรกรตรงเนี้ยเขาทำอินทรีย์ เราก็จะไปทดลองกับเขาก่อนค่ะ goal ระยะยาวของเราก็คือเราจะมองว่าให้เกษตรกรอะได้ใช้ปุ๋ยมูลคน ซึ่งมีราคาถูกและช่วยลดค่าใช้จ่ายของเกษตรกรได้ Business Goal นะคะ คือเราจะทำปุ๋ยหลากหลายสูตร หลากหลายสูตรในที่นี้เราหมายความว่า เช่นถ้าสมมติคุณปลูกกุหลาบกับปลูกยางพารา คุณก็จะใช้ปุ๋ยต่างกันใช่ปะคะ เราจึงไม่ทำปุ๋ยแค่สูตรเดียว แต่ว่าจะทำปุ๋ยให้เข้ากับเกษตรกรได้ทุกกลุ่ม แล้วก็เราจะมีรายได้ทั้งหมด ห้าแสน บาทต่อปี ห้าแสน บาทต่อปีค่ะ ไม่ใช่ ห้าหมื่น นะคะ ค่ะ ต่อไปเรื่อง ว่าเราจะมี Social Impact ยังไง Social Impact ตรงเนี้ยเราจะไปเข้าไปคลุกคลีกับเกษตรกร เพื่อที่จะให้เขาอ่ะบอกว่า เออแบบเกษตรกรจริงๆอ่ะเขาจะไม่กล้าพูดกับเราเพราะว่าด้วยแบบ mindset ของเขาว่าเราเป็นคนเมืองเราจะไปช่วยอะไรเขาได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็จะเชิญแบบนักวิชาการอ่ะไปพูดกับเขาว่าแบบ ปุ๋ยของเรามีดียังไงคะ